โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับ
เด็กเทวดาเหรอ
เด็กเทวดาวันนี้นะคะ <laughs> วันนี้นะคะเราอยู่กับเด็กเทวดาท่านหนึ่งนะคะ
เด็กเทวดาฮะ
ที่เขาอะเป็นคนที่ active อยู่ตลอดเวลา positive มาก stay active แล้วก็
อืม
positive อย่างเงี้ย
อืม
ได้ยังไงคะน้องอิง น้องอิงเดี๋ยวก่อนน้องอิงเป็นใครอะไรมาจากไหน
น้องอิง
มาจากดาวไหนคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ
<laughs>
มาจากดาวยูนิคอร์นไม่ดาวอิง
ว่าไง
ดาวอิงดาวอิง
อิงแลนด์
อิงแลนด์แล้วก็มีอิง language นะคะ คือถ้าใครแบบว่าอยากจะเข้าดาวต้องส่งแบบใบสมัครต้องมี qualification นะคะ
อืม ไม่ได้รับทุกคนนะคะ
ไม่รับไม่รับนะคะ ตอนนี้มีสมาชิกอยู่สองคนคืออิงและแนน
<laughs> นะคะประชาก
อันวาและเปียว
รมีเท่านี้
มีประชากรนะคะ ก็
อืม
ถ้าใครสนใจก็ ทรายมานะคะ แต่ว่าอาจจะเลือกนิดหนึ่งนะคะ
นี่
ก็
นี่
สวัสดีค่ะ ชื่ออิงนะคะ จากอิง in Sync นะคะตอนนี้ก็
นอ
ทำเริ่มทำดีกว่า เริ่มทำ
อืมอืม
IG TikTok นะคะ แล้วก็อาจจะมี YouTube แล้วก็ Podcast
ว้าว
ถ้าขยันมากพอ
อืม
ก็เกี่ยวข้องกับพวก lifestyle fitness นะคะ positivity แล้วก็ kindness ต่างๆ
อืม อืม
เนาะ
อืม
คำถามพี่แนนก็คือ
อืม ก็คือน้องอิงเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่แบบ อ๋อสดใสออร่าแล้วก็มีความแบบว่า
ออร่าออร่า
positive มากๆเออเป็นคนที่แบบมี energetic สูงมาก
อืม
เนาะนะคะ แล้วก็มีความแบบ คิดบวกอยู่ตลอดเวลาเอออยากรู้ว่ามีเคล็ดลับอะไรทำไมเราถึงเป็นแบบเนี้ย
อืม ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้
ได้อย่างสม่ำเสมอทำไมเราเป็นอย่างนี้คะ
เป็นเด็กเทวดา <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เรารู้สึกว่าการ
อืม
stay positive ได้อะมันไม่ได้แบบว่ามันต้องสะสมมาเรื่อยๆ
อืม อืมอืม
ค่ะการที่จะ stay positive ได้อะมัน
อืม อืม
อาจจะไม่ได้ใช้เวลาแบบแค่ ระยะสั้นอะคือมันเป็นการสั่งสมประสบการณ์มาเรื่อยๆ
อืม
พูดเหมือนแก่แล้วเลยอะแต่ว่ายุ่ง 27 อะไรเงี้ย
เออ อืม
เรารู้สึกว่าพยายามมองเห็นสิ่งดีๆ
อืม
ในทุกสิ่ง สิ่งเล็กๆ
อืม
น้อยๆ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันช่วยให้เราแบบจาก
อืม
positive แล้ว positive ได้อีกคือการเขียน
อืม
gratitude journal แบบว่าเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาบอกว่า
ว้าวอืม อืม
คือการที่ you คิดบวกอ่ะ มันจะทำให้
อืม
you โฟกัสในสิ่งที่มันเป็นบวก อย่างเช่นยกตัวอย่างนะ
อืมอืม
แบบอุ๊วันนี้อากาศดีจังเลยอ่ะแดดร้อนไม่ใช่แดดร้อน
อืมอืม
<laughs> ไปค่ะ วันนี้อากาศดีจังเลยแดดออก
อืมอืม
แดดออกทำให้โอเค ร่างกายเราแข็งแรงรับฮอร์โมนไม่ใช่รับฮอร์โมนรับวิตามินดี
อืม
ร่างกายผลิตฮอร์โมนถูกไหม
อืมอืม
ถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่ไม่ดีมันอาจจะเป็นแบบโอ๊ยแดดร้อนมันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
มองเห็นสิ่งดีๆในทุกสิ่ง ทุกๆเรื่องในทุกๆคนด้วย
อืม อืม
เราคิดว่าช่วยมาก ตอนแรกๆเนี่ยเราฝึกเขียน3สิ่งที่ดีในแต่ละวัน
อืม อืม
คือแบบน่าจะประมาณหลายปีที่แล้วอะ
อืม
เล็กๆน้อยๆนะ อย่างเช่น
อืม
มีคนเปิดประตูให้เรา ซึ่งจริงๆเขาไม่จำเป็นต้องเปิดประตูให้เราก็ได้แต่เขาเปิดให้อ่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
หรือว่าคนกดลิฟต์ให้เรา นั่นคือเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่บางทีเรามองข้ามว่ามันคือสิ่งที่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆจากสิ่งเล็กๆ เราจะเริ่มเห็นสิ่งดีๆในทุกๆสถานการณ์
อืม อื ม
เกิดขึ้นถามว่ามันแบบมันก็จะมีบางวันที่เราแบบ ไม่ได้รู้สึกโอเค
อืม
ไม่ได้ stay positive ขนาดนั้น มันเป็น human being มากๆทำยังไง
อืม ใช่อืม
กลับไปคุยกับตัวเอง reflect คือ
อืม
เคยได้ยินคำว่า it's just a bad day but it's not bad life อะก็คือแบบเรื่องวันนี้ก็ให้มันจบแค่วันนี้ละแล้วก็
อืมอืม อืม
ตัวเราในวันพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนั่นคือวิธี
อืม
คือมันน่าจะต้องเริ่มจาก mindset ก่อนอันดับแรก
อืม
มองเห็นสิ่งดีๆ แล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็
อืม อืม
พอเรามองเห็นสิ่งดีๆอ่ะมันจะทำให้เราร่าเริงสดใสโดยอัตโนมัติเลย
อืม มันจะออกมาเป็นออร่าเลยเนาะ
มันจะออกมาออร่า
อืมมันเหมือนกันฝึกอะไรสักอย่างที่เราทำเป็น discipline
ถูก
เราทำมาตลอดมันก็เลยกลายเป็นตัวเราไปเลย
ใช่ ใช่กลายเป็นตัวเราไปเลยแต่ว่า
อืม อืม
เออนั่นแหละมันเป็นคำถามที่ตอบยากเนอะจริงๆแล้วอะแต่ว่าทุกคนน่ะมีข้อดีของตัวเองอยู่แล้ว
อืม อืมอืม อืม
ทุกคนมีความดีของตัวเองแล้วก็อันนึงที่เราชอบมากก็คือแบบว่าถ้าสมมติมีคนทำอะไรไม่ดีกับเราสักอย่างหนึ่งอะ
อืม อืม
เราต้องมองเขาด้วยความเมตตาเยอะๆอย่างเช่นเขาอาจจะเป็น
อืมอืม
เพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีแต่เขาเป็นลูกที่ดีอะเขาเป็นใครก็ไม่รู้หลังจากที่เราเลิกงานไปแล้วเขาอาจจะเป็นพี่สาวที่ดีมากๆหรือว่าอาจจะเป็นลูกสาวของแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบว่าคนเรามันมีหลายบทบาทมากในชีวิตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบว่าโอเคเราไม่ได้รู้
อืมอืม อืม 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 เนาะ อืม จริง
ทั้ง whole story ทั้งชีวิตเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนั่นแหละความเมตตาก็มีส่วนเหมือนกัน
อืมอืม เป็น keyword หลักเลยนะคะ
นะคะ เนาะ
และนี่เราก็ได้แง่คิดนะคะจากน้องอิงเนาะในการแบบ stay positive นะคะก็คือหลักๆอยู่ที่ mindset แหละแล้วก็ฝึกเนาะฝึกตัวเอง
ถูกถูกต้องฝึกมันเป็นเรื่องที่ฝึกกันได้นะจริงๆแล้วอะ
ใช่ฝึกจากข้างในมันจะออกมาเป็นข้างนอกเองเราคนจะเห็นได้เองเนาะ
ฝึกฝึก ถูกถูก ใช่ beyond แล้วก็มาเป็นเด็กเทวดาด้วยกันนะคะ
beyond นะคะโอเค
นะคะก็นั่นแหละ
<laughs>
มีอันนึงยกตัวอย่างอันนี้แบบว่า
อืมอืม
ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เราทำยังไงให้มันพลิกจาก
อืม อ่าฮะ
negative เป็น positive ได้อย่างเช่นแบบว่า
อ่า
สมมติเนาะเพื่อนนั่งกินอาหารกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
แล้วมันก็มีอาจจะมีอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบ่งตัดแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็จะถามว่าเธอจะกินเท่าไหร่
อืมอืม อืม
คือถ้าแบบว่า negative mindset ก็จะแบบว่าโหยนี่ต้องการจะกินเยอะอะ
<laughs> เออ
แล้วก็เลยถามจัดแจงแต่ว่าอีกมุมหนึ่งถ้าเรามองให้มันเป็น
อืม
positive ได้ก็คือว่าเพื่อนเนี่ยต้องการอยากจะตักให้เราก่อนหรือว่าแบบโอเคถ้าเรากินไม่อิ่มเขาจะได้แบบจัดให้เธอเยอะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเออมันมีวิธีคิดมันอยู่ที่วิธีการมุมม่องเรื่องต่างๆจริงๆอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม ใช อืม
อืม
เก่งมากนะคะเก่งมากเก่งมากนั่นแหละนี่ก็เป็นเคล็ดลับสำหรับสาว
นั่นแหละค่ะ
positive ท่านนี้นะคะใครอยากจะลองเอาไปปรับใช้เนาะสำหรับคนที่ตอนนี้รู้สึกว่ามีความขุ่นมัวในใจหรือว่าเราอยากจะเป็นคนที่แบบ
อืม
be better ก็เอาไปปรับใช้ได้นะคะนะทุกคนสามารถฝึกกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะเราตอบรู้เรื่องปะวะ
เราตอบรู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่องใช่แต่เรา
อ๋อเหรอ
จบกันมาแล้วนะคะสำหรับ Life in Sync Episode 3 นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ได้ที่ Ink in Sync นะคะ available on YouTube, Spotify, IG and TikTok นะคะ และถ้าอยากจะคอมเมนต์หรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ข้างล่างเลยนะคะขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนค่ะ บ๊ายบาย